วันนี้จะพามาดูมุมที่นั่งเขียนนิยายค่ะ เห็นทุกคนเปิดมุมนั่งเขียนนิยาย แต่ว่าเรามีแค่โน้ตบุ๊กกับคีย์บอร์ด อันนี้เป็นเก้าอี้ที่นั่งค่ะ เบาะ วันนี้มีเสบียงเป็นขนมปังมะพร้าว พิมพ์ตอนหนึ่งประมาณสัก สองถึงสามพัน คำค่ะ อันนี้นั่ง rewrite ตอนเก่าๆด้วย เพราะว่าอ่านแล้วยังมีคำผิดอยู่ นั่งเขียนแก้แล้วก็พิมพ์เพิ่มค่ะ วันนี้ได้น่าจะได้ประมาณ สามพัน คำได้นะ เพราะว่าแก้ตอนเก่าไปแล้วก็พิมพ์ตอนใหม่ โชคดีที่ว่าเป็นคนพิมพ์เร็วค่ะ เพราะว่าเรียนพิมพ์ดีดมา อันนี้เราเพิ่งหัดเขียนนิยายเป็นเรื่องแรกนะคะ เรื่องนี้ก็ตั้งใจเขียนมากๆเลย เพราะว่ามาจากประสบการณ์ส่วนตัว อันนี้เป็นอีกมุมกล้องหนึ่งเนาะ จริงๆแล้วการถ่าย Vlog หรือ Vlog เนี่ยมันยากมากเลยนะคะ การตั้งกล้องเนี่ย เพราะว่าไม่ชินเลย อันนี้เราพิมพ์เร็วมาก fast forward ไปข้างหน้าด้วย อันนี้นั่ง rewrite ตรวจคำผิดค่ะ แก้แล้วก็เสริมเติมแต่งเล็กน้อย ระหว่างทำงานนะคะ ไม่ชอบฟังเพลงที่เป็นเพลงที่มีเสียงค่ะ จะชอบฟังเพลงบรรเลง อันนี้แต่งเพิ่มได้ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กว่าคำ อัปเดตเรื่องนะคะ Love Heal รักผูกใจใยโรคจิตค่ะ ฝากอ่านด้วยนะ อย่าลืมกินน้ำกันนะ